สวัสดีครับ พี่น้องก็สวัสดีครับเด้อครับมื้อนี้ก็ เล่นก็ มีแนวว่าสิเว้าเนาะพี่น้องเนาะ ก็มีผู้ใหญ่ใจดีเนาะพี่น้องเนาะคนเล่นก็บ่ได้ถามว่าเพิ่นอยู่ทางใดดอก เพิ่น ได้โอนเงินมาให้ค่าขนมพ่อเด่นกับน้องอีคิวเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อ ก็บ่ได้ถามว่าเพิ่น ว่าซื้อหยังก็เพิ่นอยู่ไสก็บ่ได้ถามเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็
คุณป้า
มีน้ำจิตน้ำใจมาให้พ่อเด่นกับน้องอีคิว พอได้ซื้อขนมต้มขนมว่าซั่นเพิ่นก็ให้ หลายบาทอยู่พี่น้องก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อเออ ขอบคุณหลายๆครับเออก็ขอให้ คุณคุณพี่สุขภาพแข็งแรงเด้อคุณพี่เด้อสุขภาพแข็งแรงการงานก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองเด้อพี่ เด้อคุณพี่เด้อครับสิ่งใดขอให้สมมุ่งมั่นปรารถนา ครับ ขอไม่ให้พ่อเด่น ซ้ำนี่ก็ขอให้ขึ้นไป สิบเท่าพันเท่าเด้อก็ขอให้ มีสุขภาพที่แข็งแรงที่สำคัญก็ได้ ที่เพิ่น เรียกตนเนาะเพิ่นเห็นเพิ่นก็เป็นห่วงเป็นใย เพิ่นก็ ส่งมาให้พ่อเด่นซื้อข้าวต้มขนมให้น้องอีคิวกับให้พ่อเด่นนำนี่ล่ะเออ ก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆ ขอให้คุณพี่นั่น เฮ็ดหยังก็ ก็ให้เจริญรุ่งเรืองเด้อคุณพี่เด้อ ที่สำคัญก็คือให้ร่างกาย สุขภาพร่างกายแข็งแรง ที่สำคัญที่สุดคือร่างกายแข็งแรงเนาะ เพราะว่าถ้าร่างกายบ่แข็งแรงเราก็เฮ็ดหยังบ่ได้เนาะ เพราะว่า ตอนนี้ก็อยู่กับน้องอีคิวสองคนคือเก่าครับ อีคิวเนาะ อยู่ล้างงานนาล่ะ บอกอีคิวไปล้างนาเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นจะพากันตื่นพี่น้องตื่นได้ประมาณจักชั่วโมงนึงนี่ล่ะ แต่บ่ได้ ไปกับข้าวบ่ได้นึ่งข้าวพี่น้อง ประเด็นก็นอนบ่หลับเนาะ คืนนี้ก็นอน นอนห้าทุ่มเมื่อคืนนี้ก็ได้ เพราะว่า
เด่น
มันบ่ค่อยหลับฮะ
ป้า
เสียง ที่บอก เนี่ย
เล็กแก้ม
จ้ำไปยังคือยัง คือยัง
เ
ฮะคือยัง
เขียนเลือด
เนี่ยว่ะ
อร่อย
โอ้ย ว่าจังได๋ หิวหิวข้าวยัง
ได้ยัง
บ่หิวก็ต้องบ่หิวก็บ่ต้องกิน นะ บ่หิวก็บ่ต้องกินนะบ่หิว
อืม
ว่าจังน้อยก็ว่าสิพากันเอา เนี่ยเอาอาหารไปป่าแล้วพี่น้องเนาะจังน้อย พาน้องอีคิวเอา เนี่ยไปป่าก่อน ก็จังรับชมนำกันเนาะพี่น้องเนาะ
ไปซื้อเสื้อป๋า ลงไป
ครับพี่น้องก็สิพากันไปเอา เนี่ยไปให้ปลาคือเก่าพี่น้องอาหารไปปลาคือเก่ากับน้องอีคิว
พูดพูด นะ
ย่างดีเดี๋ยวเบิ่งตมแม่ย่างหนทางนะเดี๋ยวเบิ่งใส่ เดี๋ยวเบิ่งหนทาง
เนี่ย ปลาน้ำ
น้ำไหลแล้ว
ได้แล้วแล้ว ไหลไหล
น้ำไหลแล้วน้ำไหลแล้ว
เรือป๋า
ชีวิตประจำวันก็แบบนี้แหละพี่น้องชีวิตประจำวัน เฮ็ดไปซั่นน่ะพี่น้องพอกลุ่มมือกลุ่มเว้นไปซั่นน่ะ น้ำก็ท่วมหมดแล้วล่ะพี่น้อง ปลาก็สิล่วงไปหากันได้หมดแล้ว เพิ่นอยากมานํเรียกให้เพิ่นมานํ เชี่ยว เบิ่งอันนั้นเด้อ เบิ่งขี้ตมเด้อยางเด้อ เออผมขอเบิ่ง
เนี่ย
อืม เบิ่งขี้ตมเด้อเชี่ยวเอ้ย มามา ไม่หยังหรอกพี่น้องชีวิตประจำวันประเด็นกับน้องคิว ก็ซ้ำนี่แหละพี่น้องชีวิต แต่ละมื้อแต่ละเว้นก็ได้ให้อาหาร ให้อาหารปลา
โอ้โห
ไม่
ลงลงน้ำเหรอ บัวบัว
บัวบัว นี่ยังข้ากิน
บัวพูดเลยว่าเออเออ เออ เนี่ย
มาจะได้มาควรเอง
เออบัวพูดเลยเออ
จะยางไป มันจะตกน้ำขึ้นไปพี่ ยางไปยางตกน้ำมันจะ เฮ้ยมึงมาอย่างนี้ไปไป ตกน้ำดีไหมครับนะ
เด้อเด้อ
มาเด้อมาเด้อ
ป้าป้า
ป้าป้าป้า เมียเด้อ
โตพี่
ครับพี่น้องคลิปนี้ก็ซ้ำนี้นะครับเนาะสวัสดีครับ
อ่า
ไปหาอาหารไปป่ากำลังคิ้วไม่ยัง
พูดพูดพูด
เออ